องค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวง ได้เริ่มดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะตำบลท่าหลวง เมื่อปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ที่ได้ให้ความสำคัญกับการจัดระบบจัดการ และกำจัดขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพ ภายใต้หลักการ 3R คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ โดยการจัดตั้งธนาคารขยะในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีการคัดแยกขยะ นำมาขาย สร้างรายได้ให้กับครัวเรือน และนำรายได้ไปจัดสวัสดิการในรูปแบบต่างๆ ปัจจัยที่ทำให้ธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวง ประสบผลสำเร็จอย่างยั่งยืนนั้น คือ การมีนโยบายในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างชัดเจน มีการกำหนดสิทธิประโยชน์ให้กับสมาชิก มีกฎระเบียบและข้อตกลงร่วมกันในการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ และมีการขับเคลื่อนร่วมกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่าย และประชาชน โดยมีความมุ่งมั่นในการดำเนินการให้ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม จึงทำให้ธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวง ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน กลไกและวิธีในการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จคือ การสร้างจิตสำนึกและความตระหนักในการลด และการคัดแยกขยะในครัวเรือน ด้วยวิธีการประชาสัมพันธ์แบบเชิงรุก เคาะประตูบ้าน เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ พูดคุย ทำความเข้าใจในการคัดแยกขยะ รวมถึงการชี้แจงวันที่มีการดำเนินธนาคารขยะของชุมชน ราคารับซื้อขยะรีไซเคิล สวัสดิการที่ได้รับจากการเป็นสมาชิกธนาคารขยะ โดยมุ่งเน้นให้เกิดแรงจูงใจให้ประชาชนเข้าร่วมเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้น และกระตุ้นให้สมาชิกเดิมนำขยะรีไซเคิลมาฝากอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความยั่งยืน การจัดสวัสดิการ โดยการเปลี่ยนขยะเป็นเงินฌาปนกิจศพ โดยครอบคลุมบุคคลทั้งครัวเรือนของสมาชิกธนาคารขยะ เป็นสวัสดิการประกันชีวิตที่มีความเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ เพื่อสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวและพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน ในช่วงแรกของการดำเนินการ การบริหารจัดการและการประสานทำความเข้าใจกับผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่าย และประชาชน อาจจะมีความยุ่งยากและซับซ้อน ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวง ได้มีการประชุมคณะทำงาน และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา และวางแนวทางการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีการประชาสัมพันธ์ทุกช่องทาง รวมถึงสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และมีการนำระบบแอปพลิเคชันมาใช้เพื่อลดเวลาและขั้นตอนการทำงานลง ทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ครบถ้วน และครอบคลุมทุกครัวเรือนในตำบล ประโยชน์จากโครงการธนาคารขยะ ช่วยลดปริมาณขยะมูลฝอยในชุมชน กระตุ้นให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกต้อง ช่วยสร้างรายได้เสริม พร้อมทั้งฝึกนิสัยการออมให้กับคนในชุมชน ด้วยการจัดสวัสดิการค่าฌาปนกิจศพให้สมาชิกกองทุน การขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะสู่ความยั่งยืน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวง ยังคงวางแนวทางการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างภาครัฐ เอกชน ภาคีเครือข่าย และประชาชน ในการขับเคลื่อนส่งเสริมการบริหารจัดการตามนโยบาย ความเหมาะสมของบริบทพื้นที่ และความต้องการของประชาชน อันนำไปสู่ความมั่นคงและยั่งยืน